เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่channel SoAxeTer นะครับคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงตัวละครใหม่ 2 ตัวนะครับที่เข้ามานะครับในวันนี้สดๆร้อนๆเลย แต่ผมนั้นก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารสำหรับเกมนี้มากมายนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้ติดตามข่าวสารสักเท่าไหร่ แต่ก็มันออกมาแล้วครับสำหรับ ซิลเวอร์ เรย์ลี่ และก็อดีตจอมพลแห่งกองทัพเรือเซนโงคุนะครับผม โอ้โห แต่ว่า ราชานรกซิลเวอร์เรลี่เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมหวังว่ามันจะเป็น boost ลุงนะตอนแรกเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ boost ลุงนะพอมาจริงๆเนี่ย แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้ตัวหนึ่งแหละ แต่ต้องดูอีกทีว่าผมจะสุ่มตัวนี้หรือไม่ แค่คลิปนี้จะมาลอง preview ให้เพื่อนดูแล้วกันว่ามันมี skill ยังไงบ้างนะครับผม ซึ่ง เซนโงคุก็เป็นอีกตัวหนึงที่ผมชอบนะสำหรับจอมพลเซนโงคุเนี่ย เพราะว่าเป็น ยังไงดีล่ะ เป็นฝ่ายกองทัพเรือคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนดี มากๆเลยคนหนึ่ง เป็นฝ่ายกองทัพเรือที่เป็นคนดีอะถือว่าผมชอบมากเลย สำหรับ2ตัวนี้นะ ก็มา2ตัวนะ ผม แบบว่ายังไงดีอะการกลับมาของ2ตัวนี้เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่การกลับมาสิ มันการมาใหม่ แต่มันมีการกลับมาของมังกี้ดีกราฟใช่ครับผม กราฟนะครับ ได้กลับมาให้เราได้ เล่นกิจกรรมแล้วก็แลกฟรีกันแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ทันกิจกรรมคราวก่อนเนี่ย ก็สามารถ มาเล่นกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับ บอกตรงว่าเป็นตัว3ดาวอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับมังกี้ดีกราฟเนี่ย แต่ สำหรับตัวใหม่เนี่ย ผมมองว่ามันก็ น่าจะโหดนะ หลังจากที่ ดูคลิปเคยดูเห็นผ่านๆตามคลิป preview นะครับผม ซึ่ง Silver Rayleigh เนี่ย ในการ์ตูนเนี่ย หลายๆคนก็คงจะชอบนะครับผมตอนที่ฉากต่อสู้กับคิซารุเนี่ย ซึ่งบอกตรงว่าประทับใจสุดๆนะครับ เพราะว่า มีความเร็วที่แบบเหนือกว่าแสงอีกอะ แบบว่าสุดยอดอะ ยังไงล่ะ เป็นโอ้โหตำนานที่ยังไม่ตายนะครับ คนหนึ่งเลย เป็นอาจารย์ของลูฟี่ด้วยนะครับผมสำหรับการฝึก 2 ปีของลูฟี่ สุดยอด แล้วก็มากันในสายหมัดสีเขียวนะครับผมสำหรับ Silver Rayleigh ราชานรกนะครับผม โอเค มาดูกันอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่าสำหรับ อดีตจอมพลแห่งกองทัพเรือเซนโงคุนะครับผมไปไหนวะ นี่นะครับ ผู้ที่มีนกอยู่บนหัว นกอะไรวะ ผมลืมชื่อนะ นกอะไรวะ ลืมไปละ โอเคสำหรับเซนโงคุจะเป็นสายโล่สีน้ำเงินนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย เท่อะมาดแมนอะ ยังไงดีล่ะ เนี่ย มี skill ที่ใช้ฝ่ามือพระพุทธรูปทองคำนะ ชื่อท่า Shock Wave อย่างเฟี้ยวเลยครับผม โอ้โห แล้วก็มีท่าระเบิด ไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอีกทีแล้วกันนะสำหรับ2ตัวนี้เนี่ย เหมือนกราฟปะเนี่ยท่าเนี่ย แต่ก็เป็น boost ธรรมดาเหมือนกันนะ โอเคสำหรับการมาของ2ตัวใหม่ก็ยังไม่ใช่ boost ลุงนะ การที่จะมี boost ลุงเข้ามาในเกมนี้ตัวใหม่เนี่ยน่าจะต้องรอกันอีก ยาวนานหรือเปล่าเอ่ย หรืออาจจะไม่นาน อาจจะมีตัวอื่นมาก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าผมต้องจัดเลลี่ว่ะ ผมอยากได้เลลี่มากเลย แต่ว่าไว้รอดูกันอีกทีนะว่าผมจะสุ่มตู้นี้หรือเปล่า ผมรอดูว่ามันจะเก่งหรือเปล่าดูตามรีวิวต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูคลิป preview กันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ 2 ตัวนี้ซึ่งซิลเวอร์เรลลี่ก็ไม่ใช่บุญลุงนะ โอเคครับ เอาละครับก็มาอยู่กับการ preview ตัวละครซิลเวอร์เรลลี่กันเลยนะครับผมสำหรับตัวแรก นี่นะครับ โอ้โห ตีครั้งสุดท้ายนี่มี warp ด้วยนะรู้สึกตะกี้ ตีธรรมดายังเท่เลยครับ เฮ้ย skill นี้น่าจะไกลพอสมควรนะครับเนี่ย ถึงจะไม่ไกลเท่าแชงก็เถอะ นี่นะครับแล้วความสามารถพิเศษของเรลลี่เนี่ย โอ้โห นี่นะครับ ตอนที่เราสามารถ dodge หลบ dodge หรือ dash เออช่างมันเถอะ นี่นะครับดูกันอีกรอบกัน ตอนที่เรา dodge หลบเนี่ย ศัตรูจะติดสถานะมึนงงด้วยนะครับผม stun ศัตรูได้ถือว่าโกงนะ skill เนี่ย เป็น skill ติดตัวพิเศษเลยแหละ ถ้าเกิดใครที่เล่นแบบพลิ้วๆชำนาญเนี่ย และ dodge เก่งๆอะเนี่ย ยังโหดอะครับ stun ศัตรูได้ ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ ผมมองว่าซิลเวอร์เรลลี่เนี่ยน่าเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าเล่นพอสมควรนะ น่าจะไต่อย่างสูงๆได้เลยละครับ สำหรับตัวละครนี้เนี่ย ซึ่งแบบว่า ถ้าใครเล่นจนชำนาญแล้วเนี่ยน่าจะไต่ได้สูงๆสบายนะ ต้องไปรอดูกันในเกมจริงกันเลยว่า มันจะเก่งเหมือนในเกมจริงหรือเปล่า ก็ต้อง ลองสุ่มมาเล่นกันดูนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้เนี่ย ก็ต้องลุ้นเอานะ ครับผม มาอยู่ที่ตัวละครที่2กันเลยดีกว่าครับสำหรับเซนโงคุ โอ้โห นี่ต่อยธรรมดาจินเบตายนะ แต่ก็อาจเป็นคลิปที่เป็นตัวละครแหละ นี่นะครับ โอ้โห มี skill เรียกระเบิดลงมาด้วยนะครับผม นึกว่าจะเหมือนกราฟิกนะครับ เฮ้ย แต่ติดตัวเมื่อกี้เหมือนเห็น โอเคนะ นี่นะครับ skill นี้ โอ้โห ระยะกว้างพอสมควรนะครับเนี่ย พระพุทธรูปทองคำเนี่ย ถือว่า กว้างพอสมควรนะ ได้เป็นสายแทงที่ดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ผมคิดว่านะ ก็ต้องไปลองจับจองเล่นกันดูนะครับผม ซึ่งผมก็มองว่าตัวละครนี้เนี่ย น่าจะเป็นสายป้องกันที่ดีแหละ เพราะมันเป็นตัวใหม่ด้วยไง แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมีตัวไหนโหดกว่าหรือเปล่า แต่ผมก็มองว่าเซนโงคุเนี่ย ถ้าพระพุทธรูปทองคำเนี่ยระยะการโจมตีมันยังไงดีล่ะ ดูหลายตัวดีอ่ะ กว้างดีอ่ะ เป็นตัวสายแทงที่น่าจับตามองนะ และใช้ไม่ยากเหมือนฟูจิโทระนะ ฟูจิโทระถ้าอุกกาบาตเนี่ยมันจะแบบยังไงอ่ะ มันจะใช้ยากพอสมควรนะ แต่เหมือนดูเหมือนท่านี้จะใช้ไม่ยากนะ ไม่รู้นะ ถ้าที่ผมดูในคลิปเนี่ยมันดูใช้ไม่ยากนะ แต่ก็ในเกมจริงอาจจะใช้ยากก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่พวกเรานั้นได้ลองดูคลิปรีวิว เอ้ย ไม่ใช่รีวิวเดี๋ยวน่าจะเป็นการ preview มากกว่า เพราะว่าเราพูดถึงตัวละครสองตัวนี้นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับ skill น่าจะพอรู้ว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งซิลเวอร์เรลลี่เนี่ยได้เป็นตัวละครที่หลายคนจับจองมาเล่นนะ เพราะว่าเป็นตัวเท่นะครับ แบบว่าไง หลายคนคงชอบอะแฟนๆวันพีซคงชอบตัวละคร ลุงแกนะ แบบว่า น่าจะโหดพอสมควรเลยนะครับ น่าจะมีคนสุ่มเสียหายกันเยอะอยู่นะสำหรับคนที่ดองเพชรไว้จะสุ่มเนี่ยก็คงจะมีเอามาถลุงเพชรกันบ้างแหละครับ จังหวะนี้ <laughs> เพราะตัวนี้เนี่ยไหนๆก็ปล่อยออกมาแล้วนะ ก็จะคงจะมีหลายคนอยากเก็บกันบ้างนะ ก็ต้องดูกันอีกทีนะว่าผมเนี่ยจะอยากเก็บหรือไม่นะสำหรับตัวละครนี้ ก็ต้องดูที่หลังนะครับ ผมจะรอดูตัวละคร เวลามันออกใหม่ผมจะรอดูไว้ก่อนนะว่ามันโหดหรือเปล่ามันยังไงหรือเปล่าก็แต่ผมรู้สึกว่าผมเล็งตัวนี้ไว้นะสำหรับซิลเวอร์เรลี่เนี่ย มาพูดถึงเซนโงคุกันบ้างดีกว่านะ เซนโงคุเนี่ยก็คงจะเป็นสายแทงที่ผมเนี่ยชอบการโจมตี skill หนึ่งนะของเซนโงคุก็คือท่าพระพุทธรูปทองคำเนี่ย ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการโจมตีที่แบบไงอะ น่าจะแบบการโจมตีหมู่อะโดนหลายตัวอยู่อะเอ้ยแต่ skill attack ให้มันไปดูอ๋อมันมีแบบ attack หลายครั้งมันรู้สึกอ๋อโจมตีครั้งละ84เหรอ ถ้าเกิดรวม6ครั้งก็เยอะอยู่นะ ก็เป็นหลายร้อยนะ น่าเป็น 400-500 500-600อ่ะ 400-500เนาะก็ถือว่าโหดดีนะครับผมว่าการโจมตีของมันเนี่ยกว้างดีนะสำหรับ skill นี้เนี่ย และท่านี้น่าจะเป็น skill ติดตัวด้วยโอ้โห step 1 step 9เลยนะ ก็น่าจับตามองนะ สำหรับตัวเนี้ยเซนโงคุเนี่ย ผมมองว่าตัวละครใหม่2ตัวเนี่ย น่าลองนะ ครับผมสำหรับความคิดเห็นของผมนะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดถึงตัวละครใหม่2ตัวของผมนะ ก็ยังไงเนี่ยอุ้ยเน็ตรู้สึกจะไม่ค่อยดีนะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผมที่คลิปการพรีวิวเนี่ยผมไม่เปิดเสียงนะเพราะว่า ไอ้นั่นอะยังไงอะเสียงพูดไมค์ผมมันเบามากเลยเวลาเปิดคลิปวิดีโอทีไรแล้วผมตั้งค่าไม่เป็นเนี่ยว่าตั้งค่าให้ เสียงในการอัดเนี่ยมัน เบาอะก็เลยต้องปิดเสียงไว้นะครับผม ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับถ้าเกิดใครอยากจะลองเสียหายหลายแสนกันเนี่ยก็ไปลองสุ่มก็ได้นะครับผมสำหรับตู้ซิลเวอร์เลลี่เนี่ยก็ฝากท้ายไว้นิดนึงลืมไม่ดูตู้เลยเดี๋ยวก่อนโอเคดูตู้โอเคมีตั๋วทองนะ ก็ไม่รู้ว่าต้องเติมเท่าไหร่นะก็หลายๆคนก็อาจจะรู้ก็ไปดูกันเอาเองนะครับผมคลิปนี้ผม หายไปเท่านี้ก่อนนี่ครับผมโอกาส drop ก็ 7% นะ สีดาว 7% นะครับผม โอเคใครอยากจะลองไปสุ่มเนี่ยก็ไปลองกันได้นะครับผมโอกาส 1% 1% เลยนะ โอเคสำหรับตัวใหม่ คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไม่ได้มาสุ่มหรืออะไรนะผมรอดูก่อนนะว่ามันโหดหรือเปล่าหรือผมอยากได้หรือเปล่านะ โอเค ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมลาจริงๆละ สวัสดีครับผม บายครับ